คลิปนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด 100 วัน โดยกลายร่างเป็นซานต้า โดยผมเนี่ยได้เปิดธุรกิจร้านขายของเล่น ในร้านก็จะมีของเล่นสวยๆมากมาย ที่ผมจะต้องเอาไปแจกเป็นของขวัญคริสต์มาสตามบ้านต่างๆ ในหมู่บ้านข้างๆร้านของผมนั่นเอง แต่ในหมู่บ้านนี้ก็มีทั้งเด็กดีและเด็กดื้อ และถ้าเด็กดื้อไม่ชอบของขวัญที่ผมให้ ผมก็จะถูกพวกเด็กดื้อไล่ฆ่าผมทันที และนอกจากนั้นผมก็ยังสร้างลานกิจกรรมแข่งขันต่างๆ เอาไว้ให้เด็กๆพวกนี้เล่น และผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้ของรางวัลสุดพิเศษจากซานต้า เอาเลยครับผมจะสามารถรับมือกับเด็กดื้อพวกนี้ และเอาชีวิตรอดได้ครบ 100 วันหรือไม่ ฝากกดไลค์คนละ1ปุ่ม และไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับกับซีรีส์เอาชีวิตรอด 100 วัน โดยกลายร่างเป็นซานต้า แต่ผมมีเกมดีๆมาแนะนำครับ ซึ่งเกมนี้นี่มีชื่อว่าเกม Dragon Raja SEA เป็นเกมไปสู่จินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะมีชีวิตแสนโรแมนติกกับเนื้อคู่ หรือจะสร้างบ้านในฝันอันอบอุ่น รวมถึงไปล่ามังกรกับทีมสุดเจ๋ง จะเป็นเกมไหนไปไม่ได้เลยนอกจากเกม Dragon Raja SEA ครับ ที่เกมนี้เนี่ยพัฒนาด้วยระบบ Unreal Engine 4 ทำให้ภาพสวยตระการงานตา ระบบหลากหลายจนยากที่จะเชื่อว่าเป็นเกมมือถือ โดยถ้าเกิดเพื่อนๆมาเล่นตอนนี้นะครับจะพบกับกิจกรรมและของรางวัลมากมายเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ และระบบที่ต้องพูดถึงเลยก็คือระบบบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสไตล์มินิมอลไปยันปราสาทหรูผู้เล่นสามารถเลือกตกแต่งบ้านในฝันของตัวเองได้อย่างอิสระ แถมยังมีระบบตกแต่งบ้านสมจริง ถึงกับเอาไปเป็นแบบบ้านจริงในอนาคตได้เลย แถมยังมีกิจกรรมมากมายให้ทำในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ทำสวนงานบ้าน แถมยังสามารถเชิญเพื่อนหรือคู่รักมาอยู่ด้วยกันได้อีกด้วย ระบบต่อไปก็คือระบบทายาทครับ ไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือมาเป็นคู่รักก็สามารถมีลูกกันในเกมนี้ได้ เลี้ยงดูทายาทของเพื่อนๆจนเติบโต และให้พวกเขาช่วยการต่อสู้ได้ด้วย มาเติมเต็มความอบอุ่นในครอบครัวทายาทกันเถอะ ระบบต่อไปเนี่ยก็คือระบบอาชีพที่หลากหลาย โดยเกมนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คืออาชีพและกิจกรรมมากมายให้เลือกทำไม่ว่าจะเป็นนักร้องเชฟมิชลิน เปิดร้านขายของโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบความสวยงามของกราฟิกเกมนี้มากๆ รวมถึงฟีเจอร์ระบบอาชีพที่หลากหลายทำให้เกมนี้สนุกไม่น่าเบื่อ โดยสามารถโหลดเกม Dragon Raja SEA ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปของผมเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้กลายเป็นซานต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เราอยู่ไหนครับโอ้โหหิมะตกเต็มไปหมดเลย เอ้าดีเจ้า Iron Golem นายอยากได้ของขวัญไหมเพื่อนอ่ะของขวัญสำหรับแก เอ้าโดนเมินอ๋อไม่เอาครับ Iron Golem ไม่เอาของขวัญ เดินต่อไปดีกว่า ไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆวิ่งไงเราเจอบ้านแต่ละคนแล้วครับ ไปไล่แจกของขวัญแต่ละบ้านดีกว่า เด็กๆฮัลโหลมีใครเอาของขวัญไหมชาวบ้านเอาของขวัญไหมนี่แจกเลยแจกเลยลูกอมไหมเอาน้องแกะน้องแกะลูกอมไหมครับไม่มีใครเอาอะไรของเราเลยเดี๋ยวไปเคาะตามบ้านดีกว่าผมบ้านนี้ไม่มีใครอยู่หรอกครับมีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีเลยโอ้
ขอของขวัญนะครับ
เอาดีนี่มันยามเด็กตัวกระจิ้วเดียวดูขนาดตัวครับอ้อมนี่คุณตีซานต้าครับนี่ผมมีปืนยิงลูกอมนะครับผมยิงลูกอม
นะครับ ครับครับครับ ครับ
ตีไงล่ะยิงลูกอมปืนนี้นะครับผมยิงลูกอมได้เดี๋ยวยิงให้ดูเลยครับเดี๋ยวยิงให้ดูนี่ลูกอมปักกำแพง
เอ๊ะ
เอาไว้จัดการเด็กดื้อนี่ไงเราเจอเด็กแล้วของขวัญครับของขวัญของขวัญวันคริสต์มาสเอาอะไรได้หมดเลยมีลูกอมมีคุกกี้นี่แล้วก็ของขวัญ2อันเอ้า
ซานต้า อุ้ยอุ้ยโดนแย่ง
อย่าตีกันเอาไปครับเอาไป
เอ๊ะนี่มันซานต้านี่นะขอของขวัญ
ว้าวว้าวว้าว
อุ้ยเสียงดัง
หน่อยขอของขวัญหน่อย
เสียงดังเสียงดังเสียงดังเอาไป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 นั่งดีๆ
โอ้ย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  ผมเป็นเด็กดีนะครับ เย้
ขอบมากครับ
เย้โอ้โอ้เด็กดีเอ้ยแย่งแย่งแย่งทำงี้ได้ไงนี่แหละนี่
อุ้ย อย่าตีกัน
เอ้ยนี่ของเรานี่มันของเรานี่มันของเรา
อย่าตีกัน อย่าตีกัน
เอาไม้แล้วโอ้ยโอ้ย
นี่มันของเรา
อย่าตีกันไม่งั้นยิง
โอ้ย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 
เก๋า
อย่าตีกันไม่งั้นยิงอ้าวไปแล้วอุ้ยนี่ไงยามครับผมให้ของขวัญครับนี่ไงเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เอง
โทษครับโทษครับโทษครับ
ทำไมมันน่าเกลียดจังเลย
<laughs> ไหนมีใครยังไม่ได้ของขวัญอีกไหมครับคนในหมู่บ้านนี้ใครยังไม่ได้ของขวัญอีกไหมเปิดมาโอ้ไม่มีใครอยู่เลยสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับอุ้ยในหีบมีของด้วยครับเก็บมาให้หมดครับผมสรุปเรามาขอของขวัญหรือมาขโมยของจากบ้านอื่นกันเนี่ย
ตามมาครับตามมา
โอ้ยนั่นบ้านใครครับเนี่ยใหญ่เหลือเกินอุ้ยไอ้บ้านนี้รวยจัด
หนาวจริงๆเลย
เสียงนี่มันคุ้นๆนะเนี่ยนี่ครับเรามีกิ่งครับผมนี่โลมีใครอยู่ไหม
นี่ด้วยเหรอ
เอ๊ะ
โลกดกิ่งกดกิ่ง
ใคร ไปกดกริ่งหน้าบ้านอุ้ยซานต้า
เจ้าของฟาร์มที่กลายเป็นเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ซานต้าขอของขวัญหน่อยสิ
ในฐานะที่แกเนี่ยทำชั่วมาเยอะฉันจะให้ของขวัญแกเป็นอันนี้ละกันปักเข้าหัว
เอ๊ะ โอ้ยอย่า
ฉันล้อเล่นอ่ะอันนี้ของขวัญเอาของขวัญไปของขวัญไปเอากระดิ่งไปด้วยกระดิ่ง
ของขวัญ
เอ
ให้หมดเลยเฮ้ยนั่นปืนเฮ้ย
๊
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาปืนหายให้ผิด
เอ๊ะแกแย่งของขวัญฉันเหรอ
เอ๊ะไม่ใช่ฉันนะ
ปืนเฮ้ยปืน
ไม่อะ แย่งของขวัญฉันเหรอ
ปืนไปอยู่ในเจ้าของฟาร์มเวอร์ชันเด็ก
แย่งของขวัญฉันเหรอของขวัญจากซานต้าต้องเป็นของฉันคนเดียวโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
อ้าว
ฉันขอของขวัญนี่ฉันขอของขวัญนี่
โอ้ยโอ้โหใจเย็นครับใจเย็นครับ
ฉันอยากได้ของขวัญเพิ่ม
นี่แกยิงซานต้าเหรอเป็นเด็กอะไรเอาปืนมายิงขู่ซานต้าเอาของขวัญให้ก็ได้
อุ้ย
ยอมก็ได้
ขนมเต็มเลย
แต่ฉันก็มีปืนเหมือนกันนี่ไงตูม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่า
ตายแล้วเถอะเด็กชั่วเด็กชั่วเด็กนิสัยไม่ดีอุ้ยแอบกินขนมเรียบร้อยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยนี่มันกวางเรนเดียร์ยักษ์โอ้ดูขนาดตัวครับใหญ่มากขอบคุณน้องน้ำโมทีวีนะครับตอบคำถามได้โดนใจมากที่สุดได้มาอยู่ในคลิปเอ้ยเด็กๆทำอะไรเนี่ย
อย่า โอ๊ย
เอ๊ะดูกวางครับดูกวาง
นี่มัน เรนเดียร์ยักษ์ระวังโดนมันกระทืบ
จริงเหรอไหนขอลองหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปทำใครทำใครทำกวางใครทำกวางเอามันหนีไปแล้วเนี่ยใครทำกวางอุ้ยยิงผิดยิงผิดเอ้ย
อุ้ย อุ้ยกระโดดครับ อุ้ย กระโดดครับโอ้ย
ใช้กวางเป็นเกาะกำบังไอ้นี่ใช้กวางเป็นเกาะกำบังเอ้ยยิงผิดน้องนโมน้องนโมอย่าบังออกไปก่อนจะกำจัดเด็กดื้อกำจัดเด็กดื้อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ต้องขอโทษน้องนโมด้วยนะครับเมื่อกี้ยิงผิดไป2นัดเข้าไปเต็มๆเลยนี่มันอะไรเนี่ยมีเครื่องบินกับไอ้นี่ด้วยนี่เลยขี่นี่เลยถึงเหมาะกับเป็นซานต้าคลอสแจกของขวัญของจริงเอ้ย
ไปด้วยไปด้วย
ด้วยครับ
ไปด้วยครับไปด้วยไปด้วย
ด้วยครับ
ใครให้พวกแกขึ้นมาเนี่ยว้าวอุ้ยมันขับยังไงเนี่ยผมขับไม่เป็นซานต้าขับไอ้นี่ไม่เป็นอุ้ยอุ้ยถลายถลายถลาย
พาไปเที่ยวหน่อยครับคุณซานต้า
โอ้ ยมันเร็วมากไปไปไป
อุ้ยดิบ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 
ไปไปโอ้ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาไอเด็กคนนั้นขึ้นได้เปล่า
เฮ้ยมันเด็กไม่ดีนี่
มันเด็กไม่ดีเด็กเจ้าของฟาร์มฆ่าคนมาหลายคนแล้ว
เออเมื่อกี้ทำอะไรวะฮะเมื่อกี้ทำอะไรสอนมวยหน่อยสอนมวย
อยากรู้ไหมล่ะว่าเมื่อกี้ฉันทำอะไรอย่างนี้ไง
ทำอะไรโอ้ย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 อีก
เอ้ย
โอ้ยมีปืน
แล้วอีกแล้ว
อย่างนี้
ด้วย
เอาล่ะเด็กๆทุกคนไม่ต้องแย่งของขวัญกันเพราะซานต้ามีกิจกรรมให้พวกแกทำ
อุ้ยเย
อะไรอ่ะ
เย่
่
ขึ้นรถตามฉันมาใครชนะเนี่ยรับรองว่าจะได้รางวัลใหญ่แน่นอนได้ของขวัญสุดพิเศษ
อะไรอ่ะ เอ๊ะแต่ว่ารถเต็มน่ะ
รถเต็มเหรอก็ตามฉันมาเองแล้วกันนะไปแล้ว
ทำไมขึ้นไม่ได้
เย
ถึงแล้วล่ะสถานที่แข่งขันของพวกแกไปลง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 เอาล่ะไหนๆก็มาถึงกันแล้วนะคนหนึ่งไปไหนแล้วเนี่ย
่ เย่ถึงแล้ว เอ๊ะหายไปหนึ่งคน
ไวจริงเลย
นี่ไงมาแล้วฉันจะให้พวกแกเนี่ยเด็กๆทั้งหลายเข้าไปเล่นปาลูกบอลหิมะในนี้หรอเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ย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 
เลยพอดี
เข้าไป
กับพี่เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าไปเข้าไปครับไอเด็กนี่ดื้อเข้าไป
โอ้ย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 
หยิบเลยเนี่ยลูกบอลหิมะในหีบเนี่ยหยิบเลยอยากได้เท่าไหร่ก็หยิบได้หมดเลย
แล้วอย่างนี้ต้องเล่นยังไงครับเนี่ย
นี่เอามาด้วยฉันจะให้พวกแกเนี่ยปาใส่กันจนตายยังไงล่ะใครที่สามารถอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายจะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากซานต้ารวมถึงฉันก็จะเข้าไปเล่นการแข่งขันในนั้นด้วย
อุ้ย อุ้ยเล่นด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยอย่าปาโอ้ย
เอาละเริ่มได้แล้วไอ้ถ้าอยู่รอดคนสุดท้ายชนะนี่ไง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 เอาไปเอาไป
รางวัลต้องเป็นของฉันเอ้ย นี่แน่อยู่ในบ้านเพื่อรอดเหรอนี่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 
ตายซะเถอะ
อ้าวโกงนี่หว่า
อ้าว
ของขวัญจะต้องเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวเอ๊ะ
ไอเด็กนี่ใช้ปืน
มาเจอกันหน่อย
โอ้ยโอ้ย
โกงอันนี้
ไอเจ้าของฟาร์มโกง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุม
โอ้ยโอ้ยโดนไอ้ของขวัญจะต้องเป็นของฉัน
โอ้ย
เอาละแข่งกันต่อได้เลยไอเจ้าของฟาร์มมันใช้ปืนโกง
ฮ่าอย่าโกงดีนักสมหน้านี่แน่
เลยมาเลย
แข่งกันต่อ
นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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 โอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมโอ้ยโอ้ย
ไป ไป เอา ไปกิน
โกง
โอ้ยโอ้ยโดนลุม
เอ็ม
รัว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 
อ้า นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ไป เอาแล้วเหลือ2คนสุดท้าย
มานี่พยายามมานี่เลย
ใครจะได้รางวัลสุดพิเศษเอ้ยยังไม่ใช่ซานต้า
อยากเก๋าอยากเก๋า
ซานต้าไม่เกี่ยวอุ้ยดูเดือดดูเดือด
รางวัลจะต้องเป็นของฉัน
มาเลยมาเลยโอ้ย
ไอ้กลับมาอีกแล้วไอ้ให้แกเข้ามาออกไป
โอ้ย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 
ออกไป
ฉันอยากได้ของขวัญโอ้ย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 
เจ้าดีๆจะให้ใช้ปืนเอาละอุ้ยใครจะเป็นผู้ชนะ
ไม่จะตายแล้วไม่ไม่
เก๋าอยากเก๋า
ใครเป็นผู้ชนะ
ไม่ไม่ไม่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา และแล้วยามก็เป็นผู้ชนะ
ของขวัญนะครับ
ฉันจะให้รางวัลสุดพิเศษกับแกเอาอันนี้ไปปืนยิงลูกอมนะเอากระสุนไปด้วยครับเอากระสุนไปด้วยเป็นยามนี่ต้องอยู่กับปืนนี่นี่นี่กระสุนกระสุนหิวจังเลย
โอ้ เที่ยวถือไม่ได้ถือไม่ได้
โอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งปาเล่นกัน
เอ้ยของขวัญมาไอ้
มานี่เลย
หนวดไอ้ยามนั่นเอาของขวัญไปนี่ไงขวัญ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
มา
โดนลุมโดนลุม
อย่าเพิ่งตีกัน
ของขวัญ ฉันจะเอาของขวัญฉันจะเอาของขวัญ
อย่าเพิ่งตีกันเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปซื้อของขวัญให้พวกแกทุกคนเองเนี่ยตามฉันมา
เอ้ย
จริงเหรอ
อุ้ยเย่จริงเหรอเนี่ย
ตามฉันมานี่ไงเนี่ยโอ้ยใครนี่คือร้านขายของเล่นของฉันเองเนี่ย
ไหนอะไหนอะ อู้ ร้านอะไรอะ อู้
เนี่ยคุยกับคนขายหน่อยไหม
อุ้ย มีคนอยู่ด้วย
โบยโบ
สวัสดีครับ คุณลูกค้าซื้ออะไรครับ
ไอ้ที่ตัวเท่าไหร่เนี่ยครับตุ๊กตาเนี่ยครับตัวเท่าไหร่ครับผมจะซื้อให้
ตัว
อุ้ย
พวกเด็กๆ
อุ้ยผมอยากได้ตัวนี้อยากได้หมดเลยจะเอาให้หมดร้านเลย
ทำไม ทำไมลุงหน้าเหมือนหมาเลย
ไอ้อย่าไปปล้นร้านเขาสิให้เขาขายก่อนเนี่ย
โอ้ ยโอ้ย
มาในหมาเลย
ผมคืนให้
อ๋อราคาเบาๆ2,000
2,000 บาท 2,000 บาทหรอครับ
2,000 ล้านบาทครับ
เอ้ยไอเด็กมันขายแพงไปจัดการคนขาย
โอ้แพงไปเปล่าเออ
ไอ้นี่มันโกง
โกงโกงโกงเกิน
ขายแพง ไปจัดการ
ออกร้านไปแล้ว
จะเท่าไหร่สรุป 2,000 เท่าไหร่
เออแพงไปสรุปเท่าไหร่มาคุยก่อน
สองสอง
เล่นหน่อยเล่นหน่อยได้เปล่าสองแรงสองแรง
สองอะไร
200 200 พอแล้ว
200ไป
200
มา
200 ค่อยคุยกันได้หน่อยดิ
ฉันว่า
จะบวกนะครับพี่
เดี๋ยวฉันให้เงินไป
เอ้200
นี่เอาไปเอาไป
อุ้ยอุ้ยเงิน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 
เฮ้ย เอ้ย
ครับครับ
ครับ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 โอ้ย
ให้คนขายดิคนขายเอาละแค่นี้พอไหมไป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 เด็กทุกคนตามมาหยิบ
เย
เหมาร้านเล้ยเหมาร้านเลย
เอาร้าน
เนี่ยร้านนี้ก็อยากได้อะไรหยิบได้หมด
จะเอาปลาโลมาจะเอาปลาโลมา
อุ้ย ทำไม ตุ๊กตาหน้าเหมือนฉันเลย
เนี่ย
หมดเต็ม
ดู
อุ้ยอุ้ยมด
ร้านเลยหมดเต็มร้าน
ตุ๊กตาเจ้าของฟาร์ม
มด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 โอ้ร้านนี้สกปรก
โอ้ยโอ้ย
มีมดเต็มหมดเลยโอ้ย
เอ้ยมีมดด้วยเอ้ยร้านอะไรมดขึ้น
โอ้ยโอ้ยมดมด
เอ้ยมดมาฆ่ามดก่อนเอ้ยโอ้โหมดตัวอย่างใหญ่โอ้ยโดนมดกัด
โอ้ยมด โอ้ ย
โอ้ยโอ้ย
อ๋อโอ้ยมดกัด
โอ้ยร้านอะไรเนี่ยมันได้คุณภาพเลยมีมดอยู่ด้วย
ตีมันเลยตีมันเลย
จัดการมดเร็วจัดการมดจัดการมดเร็ว
ไอ้นี่ไอ้แกตีฉันโอ้ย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 ไม่ใช่ฉันโอ้ยโอ้ย
การมดจัดการมดจัดการมด
มดเร็ว
โอ้ย
จัดการมด
โอ้ยอย่า
เอาละเนี่ยไหนดูซิมีของอะไรที่น่าชื่นชมบ้างนี่มันตุ๊กตาแมวปลาปักกระเป้าโอ้โหนี่มันปูของเล่นที่เด็กๆน่าจะชอบอย่างแน่นอนเป็นตุ๊กตาเจ้าของฟาร์มเยอะแยะไปหมดแต่บอกนะไอ้ร้านนี้นี่มันเป็นร้านของเจ้าของฟาร์มอีกเนี่ยร้านของแกใช่ไหม
จะไม่รู้จะไม่รู้
มันเป็นตุ๊กตา กันเต็มไปหมดเลยโอ้ยพังกระจก
เออแย่ละเปล่านะโอ้ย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 คืนของก็ได้คืนของก็ได้อ่ะ
เอานี่ด้วย
ยามจัดการไอ้เด็กนี่มันพังกระจก
มาลงมา
ได้ได้
ยาม
หนีแล้ว
ได้
จัดการ
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
โอ้โห
ไหนนะฆ่าคนเหรอฉันเอาด้วย
ว้า
เอาล่ะฉันจะให้พวกแกเนี่ยปั้น snowman ให้ฉันดูหน่อยดูซิว่าพวกแกเนี่ยจะมีความเอ้ยตัวอะไรเนี่ยดูซิว่าพวกแกเนี่ยจะมีความสามารถหรือเปล่านะไหนๆก็เป็นหน้าหนาวแล้วเนี่ยมีหิมะเยอะแยะเลยลองปั้น snowman ให้ฉันดูซิเดี๋ยวฉันจะนั่ง
ฉัน
อุ้ย
รอตรงนี้แล้วกัน
จะได้อะไรจะได้อะไร
แล้วเราจะได้อะไรอ่ะ
ก็ถ้าเกิดใครปั้นได้สวยสุดฉันก็จะให้เงินเป็นกอบเป็นกำให้แกไปซื้อของ
อุ้ย
อ่า
ฝากในร้านนั่นอีกไง
อุ้ยเราจะรวยแล้วปั้นดีกว่า
ไปดีกว่านี่
โอ้ยไม่ใช่หิมะไอ้ตรงนี้ของฉันไอ้ตรงนี้ของฉันนี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่
เอ้ย
แย่งอย่าแย่ง
A few moments later.
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้ทำไมพวกแกปั้นกันเร็วจัง
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
มาไหนดู snowman ของพวกแกแต่ละตัวสิ
นี่ของผมของผมของผมปั้นนานมากนี่ดูสิโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ทำไมมัน snowman มีชีวิต
โอ้ยโอ้ยแต่มันทำกับเจ้านายอย่างนี้ได้ไงวะเกินไปเปล่าแน่
ด้วยเองนะ
โอ้ยจะไม่ใช่ snowman
รวมถึงนี่ด้วย
ไอ้
ตายซะ
เอาไปเลย
ไอ้นั่นสู้ฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ยนี่มันไอ้ snow golem โอ้
อุ้ย อุ้ย snowman อาละวาด
ไหนๆฉันก็ปั่นของฉันเลยจัดการพวกนั้นให้หมดเลย
ยิง
นี่แน่
นี่แกตีฉันเหรอ
ตีมันเลยตีมันเลย
อุ้ยนี่แน่ฆ่ามันตีมันตีมัน
แกมาสนุกคนเลยของฉันหน่อยเป็นไง
ไอ้ snow golem อันนี้มันเป็นคนดีมันเป็นคนดี
เอ้ยคนดีเหรอคน่ดีเหรอ
ไม โอ้โห
เอ้ย
ไม่
โอ้ยนี่แน่
โอ้ ย ดูมี monster เกิดเต็มเลยเอ้ยโอ
อุ้ย้
เด็กๆต้องปกป้องซานต้า
เดี๋ยวฉันว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ของแก
นี่แน่ผมมาช่วยแล้ว
เด็กๆปกป้องซานต้าเดี๋ยวนี้
นี่แน่นี่แน่
ฆ่ามันฆ่ามัน
นี่แน่โอ้จะตาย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 นี่แน่แอะ
ตาย
ตายไปซะ
ฆ่ามันนี่ไงนี่ไงเอาล่ะนี่คือตอนกลางคืนแล้วนะเข้าบ้านกันดีกว่า
นี่แน่
เดี๋ยวก่อนสิของขวัญฉันล่ะ
ไม่งั้นเนี่ย monster คงเยอะแน่นอน
แล้วของขวัญล่ะครับไม่เห็นได้เลย
เข้ามาในบ้านก่อนเดี๋ยวฉันจะให้ของขวัญเอง
เอ๊ะแต่นี่มันว่าฉันนี่
ไหนของขวัญของขวัญ
ไอ้เด็กนี่ทำลายบ้านแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่บ้านฉัน
เฮ้ยนี่เหรอ
งั้นทำอะไรต่อของขวัญอยู่ไหน
บ้านของฉัน ตายไปซะ
เอาล่ะเด็กๆทุกคนอยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวซานต้าจะคอยดูแลพวกแกเองออกไปข้างนอกตอนนี้เนี่ยรับรองว่าพวกแกโดน
แล้ว
monster ฆ่าตายอย่างแน่นอน
แล้วของขวัญฉันล่ะ
ของขวัญล่ะครับ
ของขวัญสำหรับพวกแกก็ไปเอาด้านล่างดิไปนี่ฉันทิ้งของขวัญไว้ที่ด้านล่าง
ไหนไหนไหน
ไหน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 ไปดูกันด้วยนี่มันเสือ
แล้ว ไปไปไปโอ้ย
เสือนี่นะเออ
ไม่เสือ
ไม่บ้านเจ้าของฟาร์มมีเสือ
ฉันก็แค่เลี้ยง
เออเสือ
ว้ายไม
ไว้เอง
เอ่อช่วยด้วย
ไม่ อ้าวมีคนโดนเสือกัดจัดการมันพวกเด็กๆจัดการมัน
โอ้ยโอ้ย
แต่คงจะไม่ฆ่าเสือของฉันเองหรอกนะ
ไม่เอ้ยไม่ช่วยด้วยน้องหมาช่วยด้วยอ้า
เอ๊ะเมื่อกี้ทำอะไรไว้
ไอ้นี่ก็แค่ฆ่าเสือฉันเหรอนี่นี่โอ้ย
เอ้ยคุณเสือแกมากัดฉันนี่หว่านี่แน่โอ้ยแย่ละ
เอ้ยใครปลดปล่อยปลาเดี๋ยวปลามันหลุดออกมานี่ไหนๆกระจกก็แตกแล้วนี่ให้ของขวัญปลาเลยแล้วกันไปปลาเอาของขวัญไหมให้ของขวัญปลา
ซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้บุกบ้าน
โอ้ซอมบี้ปลูกดอกไม้ดีกว่า
เอาล่ะนี่ก็ใกล้เช้าแล้วนี่ตอนเช้าแล้วดวงอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้พวกเด็กๆกินเองอะนะเดี๋ยวดูซิตู้เย็นมีอะไรในตู้
เย้ ได้อาหารของคุณซานต้า
โอเค
เปิดน้ำเล่นดีกว่า
ไอ้มันปืนฆ่าน้ำ
โอ้ย ไม่เป็นไรเปิดไปเลยนี่ไม่ใช่บ้านฉัน
เอ๊ะ โอ้ย
นี่มันบ้านเจ้าของฟาร์มเอาล่ะเดี๋ยวฉันทำอาหารให้พวกเด็กๆกินเองไปนั่งที่โต๊ะไปนั่งดูทีวีก่อนเดี๋ยวฉันทำอาหารให้พวกแกกิน
เล่นเกมดีกว่า
เมื่อไหร่จะได้ของขวัญเนี่ย
ฉันไม่มีวัตถุดิบให้พวกแกเลยสงสัยฉันจะต้องออกไปหาวัตถุดิบแล้วล่ะพวกแกอยู่ในบ้านไว้เพื่อป้องกันอันตรายฉันจะเอาอาหารมาให้พวกแกกินเอง
ได้เลยครับ
เอ้ยนี่พวกแกฉันว่าฉันรอไม่ไหวหรอก
ฉันว่าฉันรอไม่ไหว
ฉันว่าซานต้าเนี่ยจะต้องเก็บของไว้อยู่แน่ๆเราไปเอาจากเขากันเลย ดีกว่าไม่ต้องรอแล้ว
เฮ้ยความคิดดีความคิดเร็วๆงี้ฉันชอบเลยหมดเลยดีกว่าไป
ปล้นเลยครับปล้นเลย
เอ้ย
ไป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 
อย่าพึ่งเนี่ยกำลังหาวัตถุดิบอยู่
ไปเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
ไอ้เด็กพวกนั้นมาแล้ว
ฉันรอไม่ไหวหรอกฉันว่าซานต้าจะต้องกักของไว้แน่ๆเลย
อยากได้ของขวัญแล้วเฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย อย่าพึ่ง
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้นั่นไงนั่นไง
เอ้ย
เอ้ยนั่นมันไงนั่นไงนั่นไง
นั่นกำลังทำอาหารให้พวกแกอยู่แกอย่าพึ่งมา
ของขวัญนะครับ
เฮ้ย
ของขวัญหน่อยครับของขวัญ
ของขวัญนะครับ
เอ้ย
ของขวัญ
อาหาร
พวกแกจะเอาหรือเปล่าเนี่ยอาหารเนี่ยอาหาร
อาหารฉันไม่อยากกินหรอก ฉันอยากได้ของขวัญมากกว่า
ของขวัญครับของขวัญของขวัญ
กดกิ่ง กดกิ่งช่วยด้วยซานต้าโดนปล้น
เอาของขวัญมา
ช่วยด้วยฉันมีปืนนะมีปืน
เอาโทษครับโทษครับ
มีปืน
เอ้ยไม่กลัวเจ้าของขวัญเจ้าของขวัญ
ไอ้
ไอ้ยามเดินไปเร็วๆสิ
อยาก ไอ้ถ้าพวกแกอยากได้ของขวัญเนี่ย
ของขวัญของขวัญเอาของขวัญมาเอ้ยของ
เอาแล้ว
ไอ้มันตาฉันนี่
ขวัญต้าหนีไปแล้ว
ไอ้
บินหนีไปแล้วตามไป
ฉันจะแจกของขวัญให้พวกแกแบบใหม่
อุ้ยเราจะได้ของขวัญกันแล้ว
แจกให้พวกแกแบบนี้เลยนี่นี่นี่อยากได้ก็ไป
อุ้ยของขวัญของขวัญ
เย้
นี่
ของขวัญของขวัญ
บินแจกของขวัญนี่เต็มพื้นเต็มท้องถนนเป่าเป่ากดกิ่งกดกิ่งกดกิ่ง
อุ้ยของขวัญเก็บเร็วเก็บเร็วของฉันทั้งหมดของฉันทั้งหมดโอ้ยเอ้ยไม่ให้เอ้ยนี่มันของฉันนี่แน่
ผมว่า
เด็กๆซานต้าเครื่องบินร่วงช่วยด้วยเอ้ย
อุ้ย
ซานต้า
น่าจะ
อ้าว
ตายแล้ว
เป็นของขวัญแน่เลย
ดีนะซานต้ายังไม่ตาย
ปล้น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 
เฮ้ยอย่าปล้นอย่าปล้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาของขวัญมาให้ฉัน
เอ้ยมีอีกแล้ว
นี่อ่ะ
นี่ของขวัญนี่ไงเอาไปเลยเอาไปเลย
ยิงยิงสตาร์ให้ล่วงหน่อย
ลูกอมไอติมมาส่งแล้วไอติมของขวัญมาส่งแล้วซานต้ายุคนี้เป็นยุคพิเศษไม่ต้องขี่กวางเรนเดียร์ขี่เครื่องบินแทนเอ้ย
เย้ของขวัญ ของขวัญ
อย่าสอยมันล่วงมาสิ
อย่าใช้ปืนงั้นเดี๋ยวของขวัญเนี่ยเก็บไปเอ้ยเครื่องบินร่วง
ของขวัญ ไม่พอ
ซานต้าเครื่องบินร่วงอ้าว
ขวัญมา
เฮ้ยเครื่องบินซานต้าพัง
แฮ่
ของขวัญเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ของขวัญ
จับเถอะได้ของขวัญก็โอเคแล้วล่ะ
เย้ของขวัญของฉันอุ้ยได้ทองฉันรวยแล้วเอ๊ะ
อุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยนี่มันเอวนี่นะอุ้ยของขวัญของขวัญ
ฉันก็ไม่รู้มาก่อนว่าของขวัญของฉันมีแบบ
ของขวัญ
ขวัญหน่อยของ
นี้ด้วย
ของขวัญ
ขวัญหน่อย
เอ้ยอย่าไปฆ่าเขา
ขวัญหน่อยของ
ของขวัญขวัญ
เขาอุตส่าห์เป็นคนดีไม
ขวัญน่ะ
เย้
่
ลูกอมลูกอมงำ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 
ฉันก็อยากได้เหมือนกันน่ะ
โอ
เฮ้ยเฮ้ย
้ย
ไม่เจ้าของฟาร์มเป็นเด็กไม่ดีแบบนี้
ฉันก็แค่อยากได้ของขวัญให้มากที่สุดก็เท่านั้นเอง
มันอยากได้ต้องใช้กำลังด้วยนี่ไงล่ะโดนซานต้าสั่งสอน เอาล่ะถึงแล้วล่ะฉันจะพาพวกแกเนี่ยมาเล่นสิ่งที่คิดว่าวัยเด็กเนี่ยน่าจะอยากเล่นมากที่สุดตามมาตามมา
อะไร
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อะไร
นี่ไงล่ะเปิดดิหยิบมาคนละอันหยิบมาคนละอัน
อุ้ยขอด้วยขอด้วย
ไอสเก็ต
ไอสเก็ต
อุ้ยมันไอซ์อุ้ย
นี่ใส่ที่เท้าซะ
ลื่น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 
อุ้ยลื่นลื่นลื่น
นี่คือลานไอสเก็ตที่เขาใช้เล่นกันตอนคริสต์มาส
โอ้อุ้ย อุ้ยเจ๋งอ่ะ
โอ้ยโอ้ยล้ม
โอ้ยเอ้ย
เชิญพวกเด็กๆเล่นกันได้เลยตามฉันมาใส่
อุ้ย ลื่นลื่น
อุ้ยลื่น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 
ไอสเก็ตแล้วตามมา
อ่าลื่น
เฮ้ย
อุ้ย
ลื่นตามมาอยากได้ของขวัญหรือเปล่า
อยากได้ครับขอของขวัญหน่อยของขวัญหน่อย
อยากได้ เนี่ยจริงก็ตามฉันให้ทันดีกว่า
อุ้ยของขวัญของขวัญ
อุ้ยของขวัญของขวัญ
ไปทางเลย
ของขวัญเอาละฉันจะให้พวกแกทุกคนเนี่ยมาแข่งไอซ์สเก็ตกันถ้าเกิดใครชนะฉันได้เนี่ยฉันจะให้ของรางวัลทั้งตัวฉันเนี่ยไปให้พวกแกให้หมดเลย
อุ้ยแล้วเราจะได้อะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยทั้งตัวเลยเหรอเนี่ยอุ้ย
ของขวัญไม่สินะ
แกต้องชนะฉันแต่พวกแกเนี่ยไม่มีทางชนะฉันอย่างแน่นอนเพราะฉันจะไปแล้วไปแล้ว
นี่ อุ้ยไปเร็ว
ไปแล้ว
ขอของขวัญหน่อย
เอ้ยอย่าตามมาอุ้ย
เอาเลยครับ
ของขวัญต้องเป็นของฉัน
เด็กพวกนี้ฝีมือไม่ธรรมดาไปแล้ว
ขอแซงแล้วเนอะ
เด็กพวกนี้ฝีมือไม่ธรรมดา
เองเลยครับพี่
โอ้ยแย่แล้วโดนแซง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยอย่าตามมาตามกันมาเร็วมากตามกันมาเร็วมากอย่าตามมา
ขอของขวัญหน่อย ของขวัญอยากได้ของขวัญ
โอเค
ขวัญต้องเป็นของฉัน
อีกรอบหนึ่งดีกว่าแข่งอีกรอบหนึ่งไป
เอ้า โดนหลอก
ไอ้ฉันหิวแป๊บนึงแวะกินขนมก่อน
โอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยแซงแล้วแซงแล้วโอ้ยโอ้ตกน้ำตกน้ำ
ไปแล้ว เอ้ยเฮ้ยใครตามมาเนี่ยอุ้ย
ขอแซงละ
เฮ้ย
อาหารหมด
เอาเลยครับ
แล้ว
แกไม่มีทางแซงซานต้าอย่างแน่นอนเฮ้ย
ของขวัญหน่อย
มันมีจระเข้ด้วย
เฮ้ยจระเข้ จระเข้
จัดการมันไอ้พวกเด็กๆไม่
ไอ้นี่แน่นี่แน่ มานะ
ฉันไม่สนใจหรอกจระเข้ไปดีกว่า
ไม่
โดนลากไปแล้ว
เออจระเข้ไม่ไม่
เฮ้ยมีคนโดนลากไป เฮ้ยอุ้ย
คนขายของเล่นตายแล้ว
ไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
จับแขนจับแขนฉันจับแขนฉัน
ไม่โอ้
โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
อย่าทำอะไรเด็กฉัน อย่าทำอะไรเด็ก
เอ้ย
ฆ่ามัน
ทำอะไรเพื่อนฉันนี่แน่
จัดการมันซะไอ้พวกเด็กๆไม่ไม่
อย่าโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ อย่าบอกนะว่าอุ้ยไม่เอาซานต้าไม่สู้ซานต้าไม่สู้กับจระเข้ส่ง
นี่ ฉัน คนอื่นมาสองรอบแล้วนะโอ้ยโอ้ย
ไป เจ้าของฟาร์มไปชดใช้กรรมซะเถอะไปเจ้าของฟาร์ม
อย่า
อ้าวไม่ลงไปไปสู้กับมัน
โอ้ยจะไม่ลงหรอกลงไปก็ตาย
ไป ไม่
โอ้ยอย่า
เฮ้ยช่วยด้วยโอ้ยจระเข้กัดซานต้า
อย่า เข้ามา
ยิงยิงโอเค
ฮะดีนะที่ฉันรอดมาได้
แกนี่มันหนังเหนียวจริงๆแกรู้จักไหมปืนนี่ปืนอะไร
เกือบตาย อะไรอ่ะฉันจะไปรู้ได้ยังไง
ในมือของฉันเนี่ยเป็นปืนเป่าลมพลังมหาศาล
แกคิดว่าจะเอาของแกหลอกเด็กอย่างฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางซะหรอก
ไป
โอ้ยฉลาม
เอ้ย
ไอ้
นี่มันโอ้โหดงฉลาม
เกือบไปแล้วเกือบตายแล้วล่ะ
เอาละพวกเด็กๆทุกคนกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมซ่อนแอบนั่นเองผู้ที่แอบชนะจะไม่ต้องไปแข่งด่านต่อไปซึ่งด่านต่อไปเนี่ยบอกเลยว่ามันโหดมากเข้าใจไหมมันเป็นรางวัลอันสุดพิเศษ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ฉันจะหันหลังนับ1ถึง30
แต่
อุ้ย
ไป
อุ้ยไปดีกว่า
ไปแล้วไปแล้ว
1ถึง10แล้วฉันเปลี่ยนใจ 10 9
ไปแล้ว
โอ้ย
8 7 6 5 4 3 2
ไอ้นี่ที่ฉัน
อย่ามาหลบที่กับฉัน
1 เสร็จแล้วเวลาหมดแล้วได้เวลาตามล่าอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะบ้านนี้หรือเปล่าอุ้ยไม่มีเด็กผู้นี้มันฉลาดบ้านนี้ไม่มีบ้านนี้ก็ไม่มีเหมือนในบ้านนี้จะไม่มีใครเลยลองถามชาวบ้านดูดีกว่าชาวบ้านครับเห็นพวกเด็กพวกนั้นไหมครับมีชาวบ้านไม่ตอบอย่าให้เจอนะอย่าให้เจออยู่ไหนกันตามละครั้ง
แย่แล้วเกือบโดนจับได้แล้ว
เฮ้ยอยู่ไหน
ไม่มีใครอยู่ในบ้านนะอุ๊บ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 
ไอเซนตานั้นไม่มีทางหาฉันเจอได้แน่
อยู่ไหนอย่าให้ฉันเจอไม่มีทางเป็นไปได้พวกเด็ก6คนมันจะหนีไปไหนได้ภายในแค่10วิ
หาไม่เจอจริงด้วย
เอ้ย
ๆซ่อนเนียนขนาดนี้
ฉันเจอแล้วนี่ไงล่ะไอ้เจ้าของฟาร์ม
จะเห็นจะได้โอ้ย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 บ้านะซ่อนเนียนขนาดนี้เห็นได้อ้อ
เรียบร้อยเจอแล้วหนึ่งพวกแกเพื่อนพวกแกเนี่ย
โอ้ยแย่แล้ว
เลี้ยว
ตายไปแล้วหนึ่ง
ไม่นะ
5 คน 5
แต่ว่าต้องเป็นของฉันต้องชนะให้ได้
เดี๋ยวลองไปถามน้องผู้โชคดีดีกว่าว่า
อุ๊บแย่แล้ว
ไอ้เอ้าไอ้นี่หลบหลังน้องผู้โชคดี
แย่แล้วเห็นได้
ไอ้นี่ไอเด็กคนนี้คิดว่าตรงนี้จะเนียนหรือเปล่าตายแล้วเถอะเรียบร้อย2คนเหลือพวกแกอีก3คนเท่านั้น
โอ้ยอุตส่าห์นี้นะ
เราต้องรอดแน่
จะเนียนไหมเนี่ยไม่นะ
เอ้ยแล้วบ้านนี้นี่มันประตูปิดได้ยังไงเอ้ามีใครมาปิดประตูบ้านหมดเลยผมสำรวจไปหมดแล้วนะครับอ้า
โอ้แย่แล้วโอ้ยอย่าทำผมเลยนี
ว่ จะไปไหนไอ้เจ้ามนุษย์หมา
ทำผมนี
ไอ้มนุษย์หมาไปไหน
่ โอ้ย
ปักหัวไปหนึ่งที
โอ้ยโดนกระบี้
ไปไหนตายซะเลยเกมไม่มีทางรอดหรอก
เออเคยเจ็บ
ไอ้มนุษย์หมา นี่ไงล่ะเรียบร้อยคิดว่าจะมาหลบในบ้านโง่ๆคิดว่าจะรอดจากสายตาแซนต้าอย่างนั้นเหรอเหลืออีกคนเดียวเท่านั้นเพราะว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้โชคดีจะไม่ต้องเล่นด่านต่อไปอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอีกคนหนึ่งที่จะเป็นผู้ตายนี่ไงนี่ไง
ๆแย่แล้วว่าเนียนแล้วเนี่ย
คิดแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเนียนเลยมันเป็นที่ตันนี่แกไม่สามารถหนีออกไปจากรูนี้ได้นี่ไงนิ่มๆนิ่มๆเรียบร้อยเอาละคนที่จะไม่ได้เล่นเกมเนี่ยก็คือยามนั่นเองยามที่ชนะส่วนคนอื่นเนี่ยตามฉันมาเดี๋ยวนี้ฉันจะพา
โอ้ยหนีไม่ได้โอ้ย โอ้ย
อุ้ยโชคดีจังเลยเลยอย่าเนี่ย
แกไปเล่นเเกมสุดโหดตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
เย้ด่านต่อไป
นี่ไงนี่ไง
เอ้ยโซนหนาโซนหนานี่แน่
นี่
ไอ้ถึงแล้วล่ะตามฉันมาเลยเข้ามาเลย
อุ้ย อุ้ยรถราง
กูอยู่บนรถฉันดิ
อะไรเนี่ย
เลือกกันเลยครับคนละคันฉันคันนี้แล้วกัน
เอาคันนี้ครับ
แล้วขึ้นไม่ได้
ไปนั่งที่อื่นไม่ให้มานั่งกับฉัน
ขึ้นรถไม่ได้
ไอ้ใครขึ้นรถไม่เป็น
ไอ้อย่าชนฉันสิ
เอาล่ะพวกแกทุกคนถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถแข่งรถชนะฉันได้เนี่ยฉันจะเอาปืนมาสั่งสอนพวกแกซะ
เอ้ย เอ้ยอย่าแทรกดิ โอ้แย่ละ
ฉันไปก่อนละ
เหมือนที่เจ้าของฟาร์มทำบ่อยๆไปเริ่มไปแล
แย่แล้ว
ก็
้วอุ้ยนี่อะไรเนี่ย
เอ้ยฉันต้องชนะได้เลยเอ้ย
อ๋อหลบ หลบอุ้ยลูกอมมันขวางทาง
โอ้ยชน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 
ไอ้เจ้าของฟาร์มมันไปแล้วของฟาร์มมัน
แย่แล้ว
ฮะฉันต้องชนะ
เซียน
โอ้โดนแซงซะได้
แน่ๆ
เจ้าของฟาร์มกรรมกร
แย่ละ
โอ้ย
เว้ยโอ้เจ้าของฟาร์มไปไหน
ฮะฉันขอตัวไปก่อนละโอ้ยโอ้ยชนชน
อุ้ยมีกล่องของขวัญอุ้ยหลบกล่องของขวัญครับหลบกล่องของขวัญไม่ได้ผมจะไม่มีทางยอมให้เจ้าของฟาร์มชนะอย่างแน่นอนอุ้ยพื้นกระจกพื้นอุ้ยชน
ฮะ ฉันผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง
เอ้ยจะเร็วไปไหนเจ้าของฟาร์มไปแล้วต้องเร่ง
แต่กี่รอบเนี่ย
ถึงรอบหนึ่งแล้ว
speed ไปลุยไอ้เจ้าของฟาร์มอย่าคิดว่าจะได้ใจไปเพราะว่าด่าน
อุ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยไม่นะ
นี้มันต้องแข่งกัน5 รอบ
อุ้ย
ฮะ
โอ้ย
เสียใจด้วยนะแต่ฉันเนี่ยกำลังจะเข้ารอบที่สองยังไงล่ะ
เอ้ย เอ้ย
ตายแล้ว
ไม่นะตามไม่ทันเลย
อุ้ยอย่าบังอย่าบัง
ของขวัญทั้งหมดของแก
โอ้ยชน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 
จะต้องเป็นของฉัน
เอ้ยเจ้าของฟาร์มไปไหนนี่ไงเจอแล้วไอ้เจ้าของฟาร์มตามมาติดๆ
เอ้ยเร็วเกินโอ้ยติดติดติดโอ้ยติดอีกแล้ว
เอ้ยแกเสียท่าแล้วไอ้เจ้าของฟาร์มเอ้ยใครตามมา
ไกลแล้วไกลแล้ว
เอ้ยเจ้าของฟาร์ม
ไปก่อนละ
โอ้ยโอ้ยติดโอ้ยโอ้ย
ติดแล้วไอ้เจ้าของฟาร์มไปไหน
ฮะ
แย่แล้ว
ไปก่อนละขอให้แกโชคดี
เอ้ย
เอาแซงเนี่ยนะโอ้ย
ไม่ไอ้เจ้าของฟาร์มขับเร็วเอ้ยเกือบแซงได้แล้วเอ้ยจะไปไหนนี่ไงแซงแล้วแซงแล้วโอ้ยอุ้ยรถปิวรถปิว
โอ้ยโอ้ยติดติด อุ้ย โอ้ยติดติด โอ้ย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 
เฮ้ย เจ้าของฟาร์มบินได้เฮ้ยเจ็บบังอาจแซงแซง
โอ้ย โอ้ยติดติดติด
โอ้ย
เอ้ย
แซง
รอบที่สี่แล้วรอบที่สี่แล้ว
เอ้ย เจ้าของฟาร์มไอ้จนเอ้ยเจ้าของฟาร์มเอ้ยอู้
โอ้ย เฮ้ย ไปก่อน
อุ้ย
โอ้ยติดติดติดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เจ้าของฟาร์มเอ้ยอู้โดนแซงอีกแล้ว
แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว
โอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยแย่ละจะต้องรีบแล้วเฮ้ย
เอ้ย
นั่นใครเนี่ยน้องรอบใครเนี่ย
โอ้ยเข้ารอบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
เหลืออีกรอบนึง
ตายแล้ว
ไอ้มีคนโกงหรือเปล่าไปแล้วยังรวดเร็วแซงหนึ่งไอ้
โอ้ยนี่ใครเนี่ย
ไปขวาง
โอ้ยติดอีกแล้ว
เอ้ยเจ้าของฟาร์มขวางเอ้ยไป
โอ้ยแย่แล้ว ชน
เฮ้ยอย่าขวางอย่าขวาง
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้อชัยชนะจะต้องเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวโอ้ยโอ้ยติดติดติด
ไปก่อนแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยติดโอ้ย
ไปแล้วอุ้ยแซงรอบสุดท้ายเรียบร้อยเสียใจด้วยเจ้าพวกเด็กๆทั้งหลายเพราะฉันเนี่ยเข้าคนแรก
ไม่นะ
ฉันได้ตั้งที่สองเลยนะ
ไม่ได้พวกที่ได้น้อยกว่าฉันจะต้องถูกลงโทษเอาล่ะเด็กๆทุกคนตามซานต้ามาเลย
เอ๊ะ
อุ้ยจะไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวซานต้าจะประกาศรางวัล
เออรางวัลรางวัล
อุ้ยจะได้รางวัลแล้ว
ฉันจะได้ของขวัญแล้วอุ้ยนี่อะไร
เด็กที่ยอดเยี่ยมจะได้รางวัลสุดพิเศษจากซานต้าเฮ้ยใครให้พวกแกขึ้นรถเฮ้ยจะพาซานต้าไปไหน
ผม ขอด้านหลัง อีเทียดุด
ไป
ฉันจะพาไปส่งที่โบสถ์ยังไงล่ะ
เป่า
เลยไปเลย
เอ้ยไปแล้วรอซานต้าด้วยเอ้ยเจ้าพวกเด็กนี่มันซนจริงๆตามฉันเข้ามาเดี๋ยวนี้ไปหาที่นั่งหาที่นั่ง
นี่นั่งหน้าเลย
ไปทางดีๆเอาล่ะเด็กๆทุกคนและผู้ที่ชนะก็คือ
อุ้ยต้องเป็นฉันแน่เลยเพราะฉันเป็นคนเด็กดีที่สุดแล้ว
พวกแกทุกคนยังไงล่ะฉันจะให้รางวัลกับ
ฉันน่ะ ฮะ
อุ้ย
พวกแกทุกคนเพราะฉันเป็น้
เย
ซานต้าใจดี
อุ้ยเราเป็นเด็กดี
ไอ้ของขวัญฉันล่ะ
ไหนครับไหนครับไหนครับ
ของขวัญ
เอาล่ะฉันจะให้ของขวัญกับแกทุกคนเอาไปคนละกองคนละกอง
อุ้ยอุ้ยของขวัญ
อันนี้นี่เป็นของขวัญดีเยี่ยม
ของขวัญ
อ้าวหาย
อ้าวของขวัญหาย มีคนเอาไปเกิน
ไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยม
เอาละฉันเนี่ยจะจุดพลุฉลองและให้พวกแกเปิดของขวัญพร้อมกันจุดพลุ
อยากรู้จังเลย
ดู
อุ้ยสวยมากเลยอุ้ยอู้
เอาละถึงเวลาที่พวกแกทุกคนต้องเปิดของขวัญที่ฉันให้แล้วล่ะ
เอ๊ะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไร
อุ้ยจะได้อะไรนะ เดี๋ยวเราเปิดหน่อย
เอาละเปิดได้ผู้เด็กๆทุกคน
อุ้ยอะไรกันนะอุ้ย
ไหน
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ย
<laughs> พวกแกโดนฉันหลอกแล้วพวกเด็กๆไอ้ของขวัญนี้แหละมันคือกับดักยังไงล่ะและสุดท้ายเนี่ยผมก็ทำการแก้แค้นกำจัดเด็กดื้อซะสิ้นซากทำหน้าที่เป็นซานต้าที่ดีและซีรีส์นี้ก็จบบริบูรณ์ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์การเอาชีวิตรอด100วันโดยกลายร่างเป็นซานต้าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันให้หน่อยนะครับคนละ1ปุ่มและอย่าลืมกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของทางช่องเรานั่นเองและถ้าเกิดเพื่อนๆอยากไปอยู่ในคลิปหน้าตอบคำถามนี้มาได้เลยคำถามมีอยู่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกลายร่างเป็นซานต้าเพื่อนๆอยากจะทำอะไรใครที่ตอบถูกใจผมมากที่สุดก็จะได้ไปอยู่ในคลิปหน้าเลยอย่าลืมมาตอบกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคอนเทนต์100วันหน้าผมจะกลายร่างเป็นตัวอะไรอีกสวัสดีครับ